มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีแน่นเอียดเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
เพลงดีกว่า
งั้นเอาเพลงอันนี้เลย
เอาเพลงอะไร
ดอนสอนระเบียบ
พี่ดอนสอนระเบียบ ต้องเป็นเพลงนางลม
นางลม
ได้ นางลมนางลม
นางลมลมไหล ชายชมเล่น
เพราะความอยากเห็น ใครจะเห็นใจเรา
ณบรรยากาศ ที่มีทั้งความมึนเมาเพราะใจเจ้างามสามนั้นเพียงร่าง โอ้ นางลม
เดี๋ยว
สองรอบแล้ว
เดี๋ยวก่อนทำไมไม่ร้อง
ไม่ร้องอ่ะ
ไม่ร้องแล้วคุณไปถีบเขาทำไม
มันร้องจนจบอ่ะผมจะเอาท่อนไหนไปร้องอ่ะ
คุณก็ร้องให้ทันเขาที่ คุณต้องมีไหวพริบปฏิทินปฏิบัติ
พอถึงเวลาแล้วปุ๊บคุณก็เอาไมค์มาร้องแค่นั้นเองเอ้าไม่ต้องรอให้เขาส่ง
นี่มันรอเกอร์อยู่หน้าโรงแรมตลอดเลยเนี่ย
คุณตีครับผมว่าถ้ายืนตรงนู้นเขาไม่ได้ร้องคุณสลับกับคุณเจนได้ไหม
ได้ครับ
คุณแหลมครับคุณสลับกับคุณเจน
คุณแหลมมาอยู่นี่
คุณแหลม
ไปค่ะ
เอาละเดี๋ยวผมเอาไมค์จ่อที่ปากไข่คนนั้นก็ร้อง
ดีนะคุณตีควบคุมด้วยเพราะว่าถ้าส่งไมค์กันเองเดี๋ยวเขาไม่ได้ร้อง
ไม่ได้ร้องเอาเพลงนี้เลย
เพลงอะไรพี่
มันยกล่อง
เฮ้ย
นี่เลยของชายเมืองสิงห์
ใช่ชายเมืองสิงห์
ถูกต้อง
ดนตรี
ได้ยกล่องได้สู้
<laughs>
มันยกลอง ฟักทองแตงไทย
สาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
ใครล่ะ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 
โดนแล้ว
ใครล่ะอะไร
แล้วพี่ตีซะด้วยโดนแล้ว
ใครล่ะอะไรฮะพอไม่จ่อปากก็ร้องเลย
จะมาถาม
ผมไม่ต้องมาถาม
ก็เนี่ยก็ถูกแล้วผมไม่ได้ถามใคร
อันนี้ไม่ได้เข้าข้างใครเลยนะพี่ตีเขาเป็นคนแบบควบคุมอยู่ตรงเนี้ยแล้วเขาบอกว่าเขาจะจ่อไมค์เองไมค์จ่ออยู่ที่ปากใครคนนั้นก็ร้องคุณก็ไม่ต้องถามแล้วว่าใครล่ะ ไมค์จ่อปากปุ๊บ
เข้าใจไหมเนี่ยไมค์อยู่ที่เราก็คือเราไม่ต้องมาถามว่าใคร
จ่อปุ๊บอ่ะ
เออ
จ่อปุ๊บ
ไมค์จ่อ
ร้องปุ๊บ
ร้องปั๊บ
จ่อปั๊บ
ร้องปุ๊บ
จ่อปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บ
ได้ ใช่นะดนตรี
มันยกลองฟักทองแตงไทย
สาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
ใครล่ะใครล่ะ
ใครล่ะอะไร
ใจเย็นใจเย็นพี่ตี
อุ้ยใจเย็นค่ะ
ทำอะไร
ค่ะ
ไหนเมื่อกี้ทำอะไร
จะทำลายบริษัท
ใจเย็นครับคุณเมธาวาเลตี้เฮ้ยบอกแล้วไงไม้เนี่ยอยู่ที่ใครคนนั้นก็ร้อง จะมาถามทำไมใครล่ะใครล่ะ
เสียชื่อบริษัทหมดเลยค่ะคุณเมธา
แล้วทำยังไงอะ
ถ้ามันร้องไม่ได้ก็มายืนที่เดิมเลยไอ้แหลม
ไปทางนู้นเลย
เดี๋ยวมาโดดขาคู่เลยเดี๋ยวก่อน
ผมขอดูตัวอย่างก่อนได้ไหม
ไม่ต้องดูตัวอย่างถ้าร้องไม่ได้ไปอยู่ตรงโน้น
ทำตัวอย่างให้เขาดู
ได้ค่ะคุณเมธา มันยกลอง ฟักทองแตงไทย
สาวสาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
มันน้อยใจน้อยใจ
เนี่ย
มี
แบบนี้ก็ไม่บอกเอา
มันก็ต้องรู้สิ
มันก็มีท่อนนี้ทำไมไม่ร้อง
เอา
ขอโอกาส
อีกรอบ
เพื่อนผมสักครั้ง
ผมขออีกรอบรอบเดียว
ไป
รอบเดียวนะ
รอบเดียว
มานี่อย่าลืมนะพอไม้จ่อปุ๊บ ร้องปั๊บสิ
ใจเย็นใจเย็นค่ะอุ้ยใจเย็นค่ะคุณเมธาแป๊บนึงค่ะ
ใจเย็นค่ะ
ปกติแล้ว ปกติเสื้อดำเนี่ยพยายาม save หุ่นคนนะ นี่ถอดมายัง save ไม่ได้เลยนะหุ่น
เอาไปพี่จอบปุ๊บเลยนะ
ไม่
โอ้โห
โอ้ย
จอปุ๊บแล้วมั้ง
มันค่ะ
ทำไมไม่ห้ามมัน
อ๋อไม่เห็นไม่ทันห้ามอย่าเข้ามานะ
รอบนี้ได้เลยรอบนี้
พอไม่จ่อปุ๊บ
ร้องปั๊บ
จ่อปั๊บ
ร้องปุ๊บ
จ่อปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
ร้องปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
เห็นนะเอาไม้ผมถือนะ
ไม่ได้ขาคู่เลย
เอ้ยนะโอเค มันยกลอง ฟักทองแตงไทย
สาวๆหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
มันน้อยใจน้อยใจ ใครล่ะ ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้
เดี๋ยว
มันไปไหนแล้วเนี่ย
ไปไหน
โอ้โห
โอ้
เฮ้ย เขาฆ่ากันแทบตายเนี่ย
ทำไม
ต้องปลอบใจอะไรกันเนี่ย
ทำไมไม่ถ่าย
เด็กมันกลัว
ไม่ถ่ายคลิปไว้
มาได้เลยผมน่าจะ
ใช้ได้ไหมพี่
ดูแลคุณลำบากจริงๆเลยแต่ว่าค่อยๆปั้นค่อยๆอะไรไป
ไม่เป็นไรเราให้
สุดยอดจริงๆครับ สุดยอดจริงๆครับ
ยอดเลย
ผมแต่ง
คุณเข้าไปอยู่ในกางเกงได้ไงครับ แน่นขนาดนี้
ผมเบียดอยู่ครึ่งชั่วโมงครับ เบียดอยู่ครึ่งชั่วโมงกว่าจะเข้าไปได้
เดี๋ยวคุณมีสิทธิ์อะไรเข้ามาในบริษัทผมแล้วมาเพื่ออะไรคุณเป็นใครครับ
ผมทำธุรกิจ นำโชว์นี่ไปแสดงทั่วโลกแล้วครับผม
เหรอคะ
อ๋อจัดโชว์
ใช่ครับ
บริษัทอะไรของคุณบริษัทอะไรครับ
อ้อนป๋าครับผม
เฮ้ยเขาไม่ได้อ่อนป้า
ผมอ้อนป๋าครับ
อ้อนป๋า
ครับผม
อ๋อ แล้วจะมาเอาศิลปินในค่ายผม
ไปโชว์ทำการแสดงทั่วโลกเลยครับผม
แล้วของผมนี่ก็เพิ่งจะรับมาใหม่ภรรยาผมเพิ่งรับมา
ชอบจะเซ็นสัญญาค่ะ
เสียงก็ดี
ค่ะ
และศิลปินอีก3คนนะฮะเจนนุ่นโบอันนี้ก็เก่ง
ผมก็รับทุกคนนะครับโชว์รอบโลกหมดเลยครับ
เฮ้ย คุณดูผลงานมาแล้วเหรอ
ก็ผมนั่งดูอยู่ตรงนี้ผมประทับใจมาก
ไอ้ใครล่าเมื่อกี้เนี่ยนะ
ใช่ครับผมประทับใจมาก
ไลฟ์สดหรือเปล่าก็เลยเห็น
อ๋อไลฟ์สด
ครับผม
แล้วจะเซ็นสัญญากันนานไหมครับจะเอาพวกทีมงานผมไปโชว์กี่ประเทศครับ ประเทศต่างประเทศไหมครับ
ก็รอบโลกอ่ะพี่จะไปประเทศไหนครับ
รอบโลกอ่ะคุณนึกทันเหรอเยอะนะไปหลายประเทศนะ เอาต่างประเทศก็พอแล้วขอสัก5ประเทศ
5ประเทศนะอังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสโปแลนด์นิวซีแลนด์ออสเตรเลีย
โอ้ยได้6เลย
ครับผม
ประเทศแรกอะไรนะเมื่อกี้ ไม่เด็กผมไปคุณดูแลไม่ดีเขาจะตกเครื่องตกรถ
อังกฤษครับ
อังกฤษ
ครับผม
แล้วก็
อังกฤษโปแลนด์สวีเดนอิตาลีเยอรมัน
เมื่อกี้ไม่มีอิตาลี คุณ18มงกุฎป่ะเนี่ย
ไม่ครับผม
ตรงนี้
ครับผม
เดี๋ยวเราไปเซ็นสัญญากันในออฟฟิศใหญ่
ได้ครับผม
ครับ
ตามไปพี่เดี๋ยวตามไป
คือขึ้นเครื่องเลยใช่ไหมเนี่ย
ช่วง ร้านมหาสนุก
โอ้ยร้อน
โอ้โหเจ๊
โอ้ยเดี๋ยว
อื้อหือ
โอ้ย โอ้ย
เจ๊
ฮะ
ไปตกน้ำมาเหรอคะเปียกโชกขนาดนี้
โอ้ยตกน้ำอะไรเล่าเหงื่อล้วนๆอากาศมันร้อน
โอ้ย ค่ะ
แถมคันด้วย
ไปซื้ออะไรแถมคันคะ
ซื้อปลาดุกก็ปลาช่อนก็แถมคันมาฮะ โอ้โหไม่ได้ซื้ออะไรทั้งนั้นฉันร้อน
โอ้ย
โอ้ย
เอาเป็นว่าถ้าอยากเย็นสบายคลายร้อนนะคะต้องแป้งเย็นไอโอเดิมเลยค่ะเย็นฉ่ำเย็นนานหอมทน
หอมด้วยเย็นด้วยเหรอ
ใช่แล้วค่ะไม่ดีจริงเขาไม่อยู่มานาน40 ปีหรอกนะคะ
40 ปี
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าแป้งเย็นไอโอเดิมนะคะที่อยู่คู่คนไทยมามากกว่า 40 ปีมีให้ด้วยกันให้เลือก 2 สูตรค่ะนี่เลยสูตร classic cooling เย็นฉ่ำๆค่ะแล้วก็สูตร Sweet Secret หอมๆเลยค่ะ
ว้ายต้องจัดซะแล้ว
ได้เลยค่ะสูตรแรกก่อนเลยอันนี้หอมๆเลยค่ะหอมๆใช่
เหรอ
หอมไหมคะ
โอ้ย
หอมเนอะอันนี้อีกสูตรหนึ่งเย็นๆค่ะฉ่ำๆเลย
เย็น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 
เป็นไงคะ
โอ้ย love ทั้งสองเล
อุ้ย
ยถ้างั้นจัดมาสองสูตรสูตรละหนึ่งโหล
อุ้ยได้เลยค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
เจ็บใจช้ำใจเหลือเกินโอ้โหเอ้าเพื่อนพวง
เฮ้ยจะพูดเป็นไรร้องไห้ทำไม
เสียใจสิลูกอะทำให้เจ็บใจ
เฮ้ยเจ็บใจเรื่องอะไร
ลูกชายคบเพื่อนผิดอะสิวันก่อนอยู่ดีพาเพื่อนมาเล่นยาที่บ้านเลย
เฮ้ย แล้วแกทำไงอะ
ทำยังไงล่ะเห็นกับตาอย่างเงี้ยก็ตีก็ดุก็ด่ามันนะสิ
เฮ้ยไม่ได้นะโว้ยไอ้ของแบบนี้มันรักษามันบำบัดกันได้ ว่าแต่แก ลูกแกเล่นยาอะไร
อุ้ยหลายอย่างเลยอะเห็นกับตาเลยยาแดงนะยาท่าน้ำขาวยาแก้ไอยาพาราโอ้โหมันเทหมดขวดละเลงเต็มพื้นบ้านเล่นกับเพื่อนมันสนุกใหญ่เลย
แบบนี้มันต้องบำบัด เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนเอายามาเทเล่น
อะไร เทแต่โอ้โหพื้นบ้านพื้นสีขาวด้วย
ละเลงเต็มบ้านเลย
สไลเดอร์ก็สนุกเลย
ไอ้ลูกคนไหนของแกวะ
ไอ้คนโตอะไอ้ทารา4 ขวบ แหม่ท่าลิเกชัดๆ
แบบนี้ต้องเลิกคบ
บอกมาไปแล้วให้เลิกคบเพื่อนกลุ่มนี้เลย
ฉันบอกตัวเองว่าเลิกคบแก ไร้สาระคือทุกวัน
ทำไมงั้นเล่าเราเป็นเพื่อนกันนะพวงแต่ก็แปลกใจอยู่นะ เราเป็นเพื่อนกันจริงๆเหรอ โอ้โหจับไปทำไมยุ่ยอย่างนี้
จำไม่ได้ไงว่าเราเพื่อนรุ่นเดียวกันเราเรียนหนังสือชั้นเดียวกันฉันน่ะชอบฉี่รถเก้าอี้แล้วเธอก็ดุฉันตลอดฉันร้องไห้ทุกวันเลย
เอาใช่แต่เรื่องนี้มีในหัวนี่นะอ๋อจำได้แล้ววันนั้นเราไปเล่นโคลนกันมีวันหนึ่งแล้วเธอก็ไปนอนเล่นในโคลน เผลอเดินมาเหยียบหน้า เละเลย
เหยียบหน้าอย่างเดียวไม่พอ
มีไงอีก
ฉันเผลอหลับหัวพาดคะนา
เว้ย
มันเล็มหมดเลย
โอ้โห ชีวิต
มันบดเอื้องจนหมดหัวเลย
น่าสงสารไปขึงหน้าก่อนไหม
เดี๋ยวที่ฉันสั่งแป้งไว้
อ๋อ แป้ง ได้เด็กในสังกัดแล้วเจ๊ดีใจมากเลยอะถึงแม้ว่าจะจำตัวเองไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ ครับ
ขอบคุณครับเจ๊ขอบคุณ
อุ้ย
ขอบคุณ
เจ๊ด้วย
พี่การ พี่การจริงๆด้วยพี่การหายไปไหนมาฉันหาไปตั้งนาน
อีนี่ใครเนี่ย
เธอคนนี้เป็นใครเนี่ย
อ๋อเธอคนนี้คนเป็นใครเนี่ย
ฉันแฟนพี่ไงจำฉันไม่ได้หรอ
เดี๋ยวเขาจะจำเธอได้ยังไงตอนนี้เขาความจำเสื่อมเธอมีหลักฐานอะไรมาพิสูจน์หรือเปล่าว่าเธอคือแฟนเขา
มีค่ะ
อะไร
ฉันจะพูดภาษาที่ฉันพูดกับแฟนฉันแค่สองคนเท่านั้น
ใช่เหรอ
ตายแล้วเห็นจมูกแล้วลูกครึ่งยุโรปแน่ๆ เอาเชิญจ้ะ
บางบังบัตตัวหน้าโมนิ่งรัวบางสับไงมันเคยโนนะมาน้อง
เฮ้ ภาษาอะไรเนี่ย
ภาษาเขมรค่ะ
เฮ้ย
อ้าวเขมรเหรอเนี่ย
ใช่
โอ้ตรงนู้นจะพูดยุโรป เธอแล้วเธอฟังเขารู้เรื่องหรือเปล่า
ฟังไม่รู้เรื่องครับ
เธอก็จำเขาไม่ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้ครับใคร
ยังไงเดี๋ยวฉันแปลให้เธอพูดช้า
ได้เลยค่ะเจ๊ช่วยหน่อยนะ
ช่วยหน่อยเจ๊ช่วยหน่อย
ๆเคยมีผัวเขมรคนหนึ่ง
คะ
จริงไหมเนี่ย
จริงฮะ
คนนั้นใช่ไหม
คนไหนไม่ต้องพูด
ที่อยู่แถวๆกีบหมู
ไม่ต้องพูด
<laughs> โอ้ยอยู่กีบหมูด้วย
พูดมาช้าๆทีละ
บางบัดบอกพี่นาเน่งรั่วบางมาซับไงมันเคยนำมาน้อง
อัน จำได้ไหมว่าเราเคยไปทำนากันที่นาเราลงไปในน้ำแล้วขึ้นมาเป็นหนอง ใช่ป่ะ
ใช่เหรอวะ
ไอ้ลองอีกประโยคนึงประโยคช้าๆ
เน่งรั่วบ้างละซับไงนี่บ้านมาเคยเนี่ยเน่งเชื่อใจคลางเลย
เฮ้ย
เคยลงไปโคลนด้วยกันไงแล้วเราก็ไปเชือดไก่สองตัวเลย
โอ๊ย ไม่ได้เรื่องเลยพี่อย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
คุณจะพูดไงเขาแปลแบบนั้น
สรุปจำฉันไม่ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้เลย
ฮะ
อ้าวฮะ
ของเขา ไอ้แหลมมันดีๆดิ
อ๋อโอเค
พี่ยังจำฉันไม่ได้เหรอ ฉันยังมีอีกหนึ่งวิธี
ทำยังไง
เดี๋ยวฉันจะร้องเพลงให้พี่ฟังเองโซโล่เลยเดี๋ยวเอาใจไว้รุ่นจีบหมูหน่อย
ได้เหรอเธอ
โอ้ได้อยู่แล้ว
เธอตรงกลางเลย
เขาจำหนูได้แน่ ไม่หอมมาก
ลองฟังดูเผื่อนึกออก
เกิดโมเจียดมานึอยากรอมันทาปะปะยางนามันเคยกันเริดเมื่อจ้ะตุ้มกีทาโอ้ยจือตามกึดอ้อยเมียนสำนึกกึดแจรัวซีวัยรุ่นสับไงสมัยสับไง จิมอเตอร์ไซค์รถรัวแต่เคนียเวียเมียนตั้งจูเวียเมียนตั้งเจีย
ลองฟังดู
อ้อยมีเคเนียก็ตาเมียนกันไงมา
ออกไหมพอนึกออกไหมใช่หรือเปล่า เป็นไงพี่จับได้ยัง
ได้
หรือยังท่าเต้นเห็นไหมเออนี่ท่าเริ่มมาแล้วไม่ใช่ใช่ไหมยังนึกไม่ออกใช่ไหมเขายังนึกไม่ออกเธอมั่วเธอไม่ใช่แฟนเก่าเขาแน่ๆเลย
ในเมื่อพี่จำไม่ได้เออไม่เป็นไรก็ได้งั้นฉันจะเปิดตัวแฟนใหม่
แฟนเก่าจำไม่ได้เปิดตัวแฟนใหม่ซะละ
ช่างมันช่างมันเลย
ไหนเรียกมาเลย
ที่รักค่ะสุดที่รัก ลายเสือ แฟนใหม่ฉัน
โอ้ย
เจ๊เจ๊ แฟนใหม่ฉัน
ไอหัวหลินเนี่ยนะ
ไอหัวหลิม
ทำไมพูดอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
เออจริงด้วย
แม่
ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้แฟนใหม่ฉัน
แม่อยู่ข้างนอกเรียกพี่ก๊อตผมติดตามพี่ก๊อตนะเข้าในฉากไอหัวหลิมดูสิ
อย่างนี้เหรอ
ผมจำไม่ได้
ในเมื่อจำฉันไม่ได้ฉันก็ไม่เอาคุณก็ได้
อ้าว
ไปค่ะที่รัก
ไปจ้ะ
แล้วเปิดตัวแฟนใหม่อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
เฮ้ยมาอีกคนละ
นี่เป็นใครเนี่ย
ใครคนไหน
เนี่ย
ไง อ่านบทปะเนี่ย เป็นแม่
ไอตัวนี้หรือเปล่า
ตีกับอีนี่
โอ๊ยอีนี่จะเป็นใครเนี่ย
เฮ้ยเอาใจเย็น
แฟนเราตอนไหน
โอ้ย
ก็ไม่บุยุมาจะได้
เฮ้ยงงหมดแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวหยุดหยุดได้หมดเลยลูกนี่เลยลูกไปยุ่งอะไรกับเรื่องนี้เนี่ย
แม่ก็เนี่ยแฟนหนูเรารักกันมาตั้งนานแล้วค่ะ
แหม
เฮ้ยใจเย็น อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้ยค่อยห้ามค่อยห้ามกำลังฟินเลย
รักสี่เศร้าไง
นั่นไงแล้วเรื่องนี้มันจะจบยังไงเนี่ยฉันเริ่มงงไปหมดแล้วเนี่ย
คนนั้นและคนนี้คนนี้และคนนั้นคนนั้นไปกับคนนี้คนนี้ก็ชอบคนนั้นแต่ผมรักทั้งคู่แน่
โอ้ยเหมา
รักทั้งคู่เหรอ
ยังไงกัน
จะมาแย่งแฟนฉันไปได้ยังไง
แกนั่นแหละแย่งแฟน
โอ้ยใจเย็นๆลูกใจเย็นๆนี่โอ้ระวัง
ไอ้แรม
เฮ้ย
ตายหรือเปล่า
โตแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้แรม
เป็นไงบ้าง
ใครเนี่ย
แหลมไงแหลมไง
แหลมไหน
เอ้า
ก็แหลมเพื่อนแหลมไงคู่หู buddy กันเลย
ไอ้ที่ร้องเสียงสูงๆวะไม่ใช่
นั่นมันแหลมคนละแหลมกัน
เป็นยังไงบ้างอะหัวโขกเมื่อกี้รู้สึกไงบ้างอะ
จับได้ไหมเนี่ยลองมองได้จับใครได้
วีวี
วีวีหรือเปล่าชื่อวีวี
โอเค
วีวีค่ะ ถ้าจำได้แล้วกลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะที่รัก
เฮ้ยตายแล้ว
แต่เธอมีแฟนใหม่แล้วว่า
ว้ายจำได้ด้วย
เธอมีแฟนใหม่แล้วไม่เอา
เอายังไงเธอ
กลับไปหาแฟนใหม่เลย
แล้วแกจะเลือกใครแหลม
ถามใจ
พี่ชอบใครอย่างนี้ดีกว่า
เฮ้ยแม่
เหมือนตอนมาเที่ยวแล้วเดินเลือกเลยเนาะ แหมตั้งใจเชียว
เหมือนเดินช้อปปิ้งไง
เหมือนแบบใช่แบบสเปคเลยหรือเปล่า
ทางเราเอาเลย
อันนี้เป็น
แม่หมวย
ไหมหลิน
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกแสดงว่าเลือกลูก
ผมชอบคนนี้ครับ
อ้าวเอายังไงอะ
ผมชอบคนนี้
เฮ้ย
แล้วฉันล่ะ
เอ้ากับผัวก็ยืนอยู่นี่
เอายังไง
โยนเลย
ก็ผัวอยู่นี่แล้วเอาไงล่ะ
สรุปพี่จะไม่เลือกฉันใช่ไหม โอเคจ้ะ
เดี๋ยวเอาถามใจตัวเองโอกาสมาแล้วเนี่ยตรงนี้มีทางเลือกให้เยอะแยะมากมายถ้าถามใจตัวเองเลือกได้จะเลือกยังไง
ให้มากกว่าหนึ่งอ่ะเลือกเลยให้มากกว่าหนึ่ง
มากกว่าหนึ่ง
อ่ะ
เอาตามนิสัยเลย
ไอเนี่ยตัดออกเลยคนแรก
โอ้ย
โถ่ไอเด็ก เอาดีๆคิดดี
ๆเลือกได้สองอ่ะ
เลือกสองเหรอ
ชี้เลยคนไหน
อ่ะคนนี้คนแรก
น้องหมวยลูกฉันละอ่ะ
คนหนึ่ง
คนแรกคนสองเหรอ
สองเลย
น้องทีมงาน
ไม่ได้ไม่ได้
นิสัยจริงมันนั่นแหละ
ชี้ไม่ใช่ฟ้าเลยอ่ะ
นิสัยจริงแล้วแหละ
เดี๋ยวแล้วเราออกตัวห่วงทำไมเนี่ย
เอ้าใคร
เรา
ไปรู้จักชื่อเขาได้ไงก่อน
เอามาลงบ้านผมได้ไงครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเอาอย่างนี้สรุปเลยลูกไม่มีเวลาละเลือกใครถ้าจะให้คนไปปฏิบัติหนูให้สรุปตามใจหนู
ผมเลือกคนนี้
แล้วใครอีก
คนนี้
เอาคนนี้ด้วย
คนนี้เอาไหม
เหลือคนนึงเอาไว้ทำไมแล้วลูก
เอามาขับรถก็ได้
โอ้โห
โอเค
แม่จัดคิวแล้วกัน
เดี๋ยวแม่ไปจัดคิวโอเคไหม
โอเค
เชื่อผู้ใหญ่หมาไม่กัด
เฮ้ยสามเลยเหรอ
สาม
เฮ้ยโชคดีเพื่อน
บ๊ายบายนะ
ขอให้มีความสุข
ไปลูกไป
My friend
โอ้โหสามคนเลย
สามคนเลย
เอาไงดีวะ
อยากมีคำถามเดียวสั้นๆเลย
นั่นก็คือ
ล่ะ ยังไง
และแล้ว ไอ้แหลมที่ความจำเสื่อมมันก็กลับมาจำตัวเองได้ว่ามันเป็นใคร ละครรักสี่เศร้าสุดท้ายก็สมหวัง ไม่เหลือให้เราเลยสักคนหนึ่ง ก่อนจากไป ฟังเพลงรักเศร้าๆจากผมสักเพลงครับ กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบพี่ต้องทนเจ็บ อย่างนี้ เจ็บอย่างแรงที่ปัตตานีถูกน้องคนดีเชื่อเชือนหัวใจ ไฟปิด เหลือทำไมดวงหนึ่งปิดสิ ให้เป็นรอยแผลว่าอะไรเฮ้ย เฮ้ย ใคร ใครมันต้องไม่ใช่คนดีแน่นอนอีผู้ อีผู้
เธอบอกไม่ว่าง ขอ5 นาทีได้ไหม
สำคัญมากคำถามนี้
ครับ
มีแฟนหรือยังคะ
แล้วแต่วันฮะบางวันก็มีบางวันก็ไม่มี
โอ้ตายงั้นเอาวันนี้ที่เจอกันมีหรือเปล่าคะ
ไม่มีฮะ
อุ้ยโสดเฉยเลย
โสดไม่ต้องพูด
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะ